หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับ วันนี้พามาสแกนหุ้น ช่วงบ่ายนะครับด้วย Streaming ครับ ครับ มาดูที่ Watch นะครับ เราก็มาดูที่ว่า หุ้นกลุ่มไหนที่บวกแล้วก็หุ้นกลุ่มไหนที่น่าสนใจครับกดที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาไล่ดูที่ ไล่ดูที่ Sector Index นะครับ ตรงนี้ครับ Sector Index นะ ตรงนี้นะครับ Sector Index ตรงนี้ครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ Sector Index ครับ เราก็จะเห็นว่ากลุ่ม กลุ่ม auto ก็คือกลุ่มพวกรถไฟฟ้าพวกนี้นะครับ รถไฟฟ้าบวก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มนี้กลุ่ม Athlon ตัวนี้นะครับ กลุ่ม Athlon ตรงนี้นะครับ น่าสนใจนะตรงนี้นะครับ กลุ่ม Athlon ตรงนี้นะครับ บวก ห้าจุดสี่สาม นะครับ Athlon ละหนึ่งแล้วนะครับ Athlon แล้วก็กลุ่ม Pro F ตรงนี้นะครับ สองกลุ่มนะครับ ตรงนี้ Pro F นะครับ บวก หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่น่าสนใจครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ากลุ่มไหนน่าสนใจเราก็กดไปไปดูได้นะครับ จากนั้นก็มาที่ กลับไปนะครับ กลับไปแล้วก็เลื่อนเลื่อนลงมาดูที่ Sector ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ Sector เลือก Sector นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปครับ แล้วก็ไปที่หุ้นสองกลุ่มที่เราเห็นอยู่ก็คือที่เราเล็งไว้นะครับ ก็คือตรงนี้ Athlon นะครับ ไปดูครับ ก็จะเห็นว่าหุ้นกลุ่มนี้บวกแทบทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ก็คือการหาหุ้นสไตล์ใช้จากสตรีมมิ่งอีกแบบหนึ่งนะครับ กลับไปอีกกลุ่มหนึ่งที่เห็นอยู่นะครับ ก็คือ Pro F นะครับ กลุ่มนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ น่าสนใจตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าหุ้นกลุ่มนี้ก็บวกเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถสแกนหาหุ้นได้ว่าหุ้น sector ไหนที่น่าสนใจครับ ด้วยการใช้สตรีมมิ่งครับ